สวัสดีครับ เจอกันในวิชาพละศึกษาในระดับชั้นป ห้า นะครับ ตอนนี้เราเรียนกันในเรื่องของมวยไทยนะครับ เราเรียนกันมาก็หลายชั่วโมงแล้วนะครับ ฝึกไปแล้วทั้งการไหว้ครูนะครับ และการตั้งการ์ดนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกทักษะนะครับที่ใช้อวัยวะในการต่อสู้แบบมวยไทยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกการใช้หมัดนะครับ การใช้หมัดก็ถือเป็นอีกทักษะสำคัญนะครับของการฝึกมวยไทยนะครับ หรือมวยสากลนะครับ หมัดแบ่งออกเป็นสี่นะครับ หมัดหลักๆนะครับ ดังนี้ หนึ่ง หมัดแย็บ สอง หมัดตรง สาม หมัดฮุก สี่ หมัดอัปเปอร์คัต ในวันนี้เราจะมาฝึกสองหมัดนะครับ นั่นก็คือหมัดแย็บและหมัดตรง หมัดแย็บและหมัดตรง ก่อนที่เราจะไปฝึกนะครับ หมัดแย็บนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับปรุงนะครับ แก้ไขนะครับ ในส่วนที่เรายัง ปฏิบัติไม่ถูกต้องอยู่ นั่นคือการตั้งการ์ดนะครับ จากคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ส่งงานกันมาแล้วนะครับ teacher เห็นลักษณะของการตั้งการ์ดนะครับ หลายๆคนยังทำไม่ถูกต้องนะครับ นะวิธีการตั้งการ์ดนะครับ ปรับหมัดนะครับ
นะ ขาให้กว้างนะครับอยู่ช่วงไหล่นะครับด้านข้างอย่าซ้อนนะ นักเรียนบางคนถ่ายคลิปมาส่ง teacher ซ้อนลักษณะนี้เลยนะครับผิดนะครับมือนะครับบางคนอยู่ลักษณะนี้ผิดนะครับนะให้ลักษณะนี้ เราต่อสู้เลยนะ ให้นักเรียนนะครับช่วงเท้าไม่คิดนะครับไม่ซ้อนนะนี่ฮะเห็นไหมมืออยู่ข้างแก้มเลยเห็นไหมครับอยู่ข้างนะครับลักษณะนี้จะเคลื่อนไหวลักษณะไหนก็ตามนะเวลาก้าวไปข้างหน้าสุดเท้าเห็นไหมครับว่าขามันจะไม่ซ้อนนะครับหรือไม่ชิดนะถ้าชิดแล้วฐานรองรับนะครับมันแคบนะครับโดนถีบโดนเตะล้มเลยนะครับการตั้งการ์ดนะครับ ถ้าอยู่ลักษณะเนี้ยนะอันเนี้ยไม่ใช่การตั้งการ์ดนะมันจะเป็นการเตรียมในการจะไปแทงกบเราตั้งการ์ดมวยนะไม่ใช่แทงกบนะนักเรียนนะครับอ่าลักษณะนี้นะ นี่ตั้งการ์ดปรับนะฮะปรับด้วยอย่าทำลักษณะนี้ลักษณะนี้ ไม่ได้นะ เราเตะเลยลักษณะนี้ไหมครับปรับด้วยทาง นะครับ นี่การมวยนะครับเก็บ นะครับปรับ ยืนขาให้กว้าง มือนะครับอยู่ข้างไปหน้าเก็บคางมีข้างนะครับเก็บ นะครับปิดการ์ดด้านข้าง ปรับนะครับปรับให้ถูกต้องก่อนที่เราจะไปขึ้นหมัดแย็บ
เราจะเริ่มฝึกนะครับจากหมัดแรกเลยนะครับนั่นคือหมัดแย็บนะครับหมัดแย็บคือการใช้หมัดนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับชกไปอย่างคู่ต่อสู้นะครับเริ่มจากการตั้งการ์ด นะครับในการตั้งการ์ดเท้าไม่ถนัดอยู่ด้านหน้าเท้าที่ถนัดอยู่ด้านหลัง นะครับคลิปที่ผ่านมาฝึกไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งการ์ดนะครับ มืออยู่ข้างแก้มนะครับมือไม่ถนัดอยู่ด้านหน้านะครับเก็บนะครับแขนให้ชิดลำตัวนะครับให้ชิดคางให้ชิดแก้มของเราเลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ ใช้หมัดที่อยู่ด้านหน้านะครับชกออกไป บิดออกไปนะครับ อ่าใช้สันมือนะครับบริเวณนี้ ชกไปอย่างคู่ต่อสู้ นะครับ ยับ ไหมครับ บิดออกไปยับ ยับ ไหมครับบิดออกไป ไหล่นะครับจะไปด้านหน้าด้วยนะครับเรียกว่าชกจากไหล่นะครับเห็นไหมครับว่าไหล่สองข้างจะไม่เท่ากันนะครับ ดึงกลับ ยับ ดึงกลับอ่ะดูด้านข้างครับ ตั้งการ์ด ยับ ดึงกลับ ยับบิดมือออกไป ดึงกลับดึงไหล่กลับมา ยับ ดึงกลับ ยับ ดึงกลับ อ่ะนะครับเมื่อเย็บออกไปนะครับไหล่นะครับจะออกไปด้วยนะครับไหล่จะไม่เท่ากันนะครับอันนี้เราฝึกนะครับบิดมือออกไปจะสันหมัดนะครับบริเวณนี้นะครับ ชกออกไปด้านหน้าไปยังคู่ต่อสู้แล้วดึงกลับนะครับ อ่ะนักเรียนลองฝึกดูนะครับ นะครับต่อไป ถ้าคู่ต่อสู้นะครับอยู่ไกลจากเรานะครับเราเย็บไม่ถึงเราทำอย่างไรถึงจะ ชกในการเย็บเนี่ยให้ถึงคู่ต่อสู้นั่นคือวิธีการก้าวเท้านะครับก้าวเท้าพร้อมกับเย็บไปด้วยนะครับจะทำให้เราสามารถนะครับเย็บนะครับให้โดนคู่ต่อสู้นะครับอ่ะดูนะครับ ตั้งการ์ดเหมือนเดิมนะครับเย็บเห็นไหมฮะถ้าคู่ต่อสู้อยู่ไกลจะไม่ถึงเราจะใช้วิธีการก้าวเท้าไปด้วยนะครับ ก้าวเย็บ ไหมฮะ เย็บ เย็บ นะดูด้านข้างครับ เย็บ เย็บ
นะครับ ยับ ยับ นะไม่ต้องก้าวยาวนะครับก้าวนิดเดียวนะก้าวนิดเดียวนะครับยับ ยับ ยับ ลองฝึกดูนะครับ
ต่อไปนะครับเราจะมาฝึกนะครับสเต็ปของการเย็บนะครับเดินหน้าและถอยหลังนะครับ อ่ะพร้อมนะครับตั้งการ์ดนะครับเหมือนเดิม นะครับ เย็บไปด้านหน้าสักห้าครั้งนะครับแล้วถอยหลังห้าครั้งนะครับ เย็บไปด้านหน้า อ่ะเย็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปถอยหลังนะครับถอยหลัง ให้ก้าวเท้านะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับไปก่อนนะครับแล้วเย็บ นะครับก้าว เย็บนะครับก้าว เย็บ กาดก้าวเย็บ ก้าวเย็บ
เก้า ยับอ่านะครับเดินหน้ามาเดินหน้าห้านะครับยับห้าถอยหลังห้า ไป ยับ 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 ยับไปหลังเก้า ยับไปหลังยับ ไปหลังยับ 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 อ่านะครับนักเรียนลองฝึกให้คล่องนะครับฝึกให้คล่องนะครับ
ต่อไปนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับฝึกการออกหมัดแย็บนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับได้คล่องแล้วนะครับต่อไปนะครับเราจะ มาฝึกนะครับการออกหมัดแย็บนะครับตามจินตนาการนะครับของเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าถอยหลังนะครับหมุนวนหมุนฉากซ้ายฉากขวานะครับตามจินตนาการของเราได้เลยนะครับอ่ะตัวอย่างนะครับ ตั้งการ
ยับ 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 รีบนะครับจินตนาการยับยับ ถอยต่อไปยับ ยับยับ ถอยมายับ one ยับ ยับ ฉากมาฉากยับ ยับยับ ยับ ยับ ยับยับ ยับ ยับยับ ยับ ยับ ยับ
อ่ะฝึกให้คล่องนะครับข้อสำคัญนะครับยืนดี ออกหมัด มือตั้งการ์ดนะครับยืนดีดีนะฮะยืนดี ตั้งการ์ดนะครับมือออกไปเนี่ยให้ชัดเจนนะครับ การ์ดอย่าให้ตกนะครับทุกครั้งที่ออกหมัดนะครับหมัดแยบไปมืออีกหนึ่งข้างต้องเก็บนะครับตลอดนะฮะอยู่ที่คางอยู่ที่ลำตัวของเรานะครับ ฝึกนะฮะให้คล่องเลยก่อนที่เราจะไปขึ้นหมัดต่อไปนั่นคือหมัดตรงนะครับเป็นหนึ่ง สองฝึกหมัดแย็บให้คล่องนะครับเดี๋ยวจะมีการบ้านด้วย อ่ะนะครับเราจะมาสรุปนะครับในเรื่องของการออกหมัดแย็บนะครับชกด้วยหมัดแย็บนะครับเริ่มจากนะครับ การ์ดดีนะครับยืนดีนะครับยืนดีนะ ตั้งการ์ดดีเก็บนะครับ แย็บออกไปนะครับหัวไหล่ไม่เท่ากันนะครับสันหมัด นะครับเก็บคางนี่เห็นไหมฮะเก็บคางนะครับให้ชิดหัวไหล่นี่นะฮะ ยืนดี การ์ดดีหมัดแย็บดีเก็บคางนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ก็สามารถป้องกันตัวเองได้แล้ว นะครับนี่คือลักษณะของการออกหมัดแย็บ นะครับต่อไปประโยชน์นะครับประโยชน์ของหมัดแย็บนะครับก็มีอยู่หลายข้อด้วยกันนะครับข้อหนึ่งนะครับเพื่อทำลายจังหวะคู่ต่อสู้นะครับคู่ต่อสู้เดินเข้ามาหาเรานะครับปุ๊บเราออกหมัดแย็บไปนะฮะมันจะทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับนะเพื่อทำลายจังหวะคู่ต่อสู้นะครับเห็นไหมฮะเขาเดินมาปุ๊บออกหมัดแย็บไปนะครับจะทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้ที่จะเข้ามาหาเรานะครับสอง เพื่อสร้างจังหวะนะครับให้กับตัวเราเพื่อจะใช้อาวุธอย่างอื่นกับคู่ต่อสู้นะครับอ่านะออกมาจะตั้งการปุ๊บออกมาไปเนี่ยนะครับคู่ต่อสู้ก็จะ พะวงนะครับหรือระวังกับหมัดแย็บของเรานะครับนะเขาอาจจะปิดปุ๊บเราสามารถที่จะใช้อาวุธอย่างอื่นได้เลยนะครับชกได้เตะได้ตีเข่าได้นะฮะสร้างจังหวะนะครับเห็นไหมประโยชน์หมัดแย็บนะครับที่สองนะนะสร้างจังหวะนะครับนะในการโจมตีคู่ต่อสู้แล้วปุ๊บออกได้เลยนะครับสามนะครับเพื่อใช้ป้องกันตัวเองนะครับตั้งการ์ดมา ยืนคิดอะไรไม่ออกนะครับจะทำยังไงดีปุ๊บยับไปก่อนคู่ต่อสู้ยับปุ๊บปุ๊บเห็นไหมฮะป้องกันตัวเองได้แล้วคู่ต่อสู้จะพะวงกับหมัดแย็บของเรานะฮะ ปุ๊บคู่ต่อสู้เดินมาปุ๊บทำไงดียับไว้ก่อนยับไว้ยับไว้ยับไว้นะฮะ สามารถใช้ป้องกันตัวเองได้นะครับสามข้อหลักนะครับหนึ่ง เพื่อทำลายจังหวะคู่ต่อสู้สองเพื่อสร้างจังหวะนะครับในการโจมตีคู่ต่อสู้และสาม เพื่อใช้ในการป้องกันตัวเองนะครับฝึกให้คล่องเลยนะฮะหมัดแย็บฝึกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหมัดที่สองนะครับนั่นคือหมัดชกนะครับหรือหมัดตรงนั่นเองนะครับหมัดชกหรือหมัดตรงเป็นหมัดนะครับที่ชกด้วยมือข้างที่ถนัดนะครับฉะนั้นหมัดนี้เมื่อชกด้วยมือข้างที่ถนัดแล้วนะครับหมัดชกหรือหมัดตรงเนี่ยครับมันจะมีความรุนแรงนะครับอาจทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยนะครับมึนงงหรือถึงขั้นสลบถ้าเข้าจุดโฟกัสได้เลยนะครับนะถึงขั้นมึนงงหรือสลบได้เลยนะครับ วิธีการฝึกหมัดชกนะครับเริ่มจากตั้งการ์ดเหมือนเดิมนะครับ มือที่ไม่ถนัดจะอยู่ด้านหน้า ส่วนมือข้างที่ถนัดเท้าที่ถนัดจะอยู่ด้านหลัง นะครับตั้งการ์ด นะครับหมัดชกจะอยู่ด้านหลังนะครับ ชกออกไป นะครับ บิดเหมือนเดิมเหมือนหมัดแย็บนะครับ แต่จะออกจากด้านหลังหัวไหล่นะครับจะไม่เท่ากันเมื่อเหยียดแขนออกไปนะครับใช้สันหมัดนะครับสันหมัดชกไปอย่างคู่ต่อสู้นะครับเห็นไหมครับสันหมัดหัวไหล่ไม่เท่ากัน นะครับมือที่ไม่ได้ชกเนี่ยเป็นมือที่ตั้งการ์ดก็อยู่ข้างนะครับใบหน้า นะครับเก็บคางให้ชิด นะครับแก้มนะครับให้ชิดหัวไหล่นะครับดึงกลับ บิดส้นเท้าช่วยด้วยนะครับบิดตัวนะครับบิดสะโพกมันจะเพิ่มในเรื่องของน้ำหนักนะครับของหมัดนะครับ อ่า โอ้เห็นไหมครับ ตั้งการดึงกลับแล้วชก
ดึงกลับบิดสะโพกช่วยด้วยโอ้เปิดส้นเท้านะครับเปิดส้นเท้าด้วยนะครับดึงกลับจากด้านข้างครับ ตั้งการชก นะครับ ชก ชกเก็บคางดีๆนะครับ ชกนะ ชก ชกอ่า ลองฝึกในกล้องนะครับฝึกในกล้องชกอ่านะ ชก ชกออกจากไหล่นะครับหัวไหล่ต้องไม่เท่ากันชก อ่านะครับเหมือนกันนะครับเริ่มจากการยืนดี นะครับ การดี ชกดีนะครับคางชิดไหล่เก็บคางนะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับหมัดแย็บนะครับบิดสะโพกเปิดส้นเท้าช่วยดึงกลับ
นะฝึกให้คล่องนะครับคล่องแล้วเราจะไปฝึกหนึ่ง สองนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาฝึกนะครับการออกหมัดหนึ่ง สองหรือยับชกนะครับ ฝึกทั้งสองหมัดคล่องแล้วนะครับต่อไปเราจะนะครับชกหมัดนะหนึ่ง สองเป็นชุดแล้วนะครับอ่าเริ่มจากตั้งการ์ด นะครับหมัดที่หนึ่งก็คือหมัดแย็บนะครับตั้งการ์ดแย็บออกไปหนึ่งนะดึงกลับปุ๊บชกออกไปบีบสะโพกช่วยนะเปิดส้นเท้าดึงกลับไป ยับ ชกอ่าไหล่ไม่เท่ากันนะต่อไปนับหนึ่งสองหนึ่งสองนะยับชก อ่าหนึ่งสองอ่านะครับเอาเร็วนิดนึงยับชกออกจากหัวไหล่นะ การดีชกดีเก็บข้าง
ยืนดีนะ ยับชกอ่าด้านข้างครับ ยับชก หนึ่งสอง หนึ่งสองเก็บขาให้ดี หนึ่งสอง ถอย หนึ่งสอง หนึ่งสอง ไปเรื่อยนะ ยับชก หนึ่งสองอ่า ก้าวไปด้วยปุ๊บยับชก
อ่า ไม่ยากนะครับถ้าเราฝึกหมัดยับกับหมัดชกคล่องแล้วนะครับเวลามาฝึกหนึ่ง สองนะครับก็ทำได้ง่าย ฝึกให้คล่องนะฮะ จะมีการบ้านแล้วนะครับฝึกเยอะๆฝึกให้คล่องนะครับเพื่อเป็นคะแนนของเราฝึกเยอะๆนะครับ การบ้านวันนี้นะครับให้นักเรียน ฝึกหมัดยับ แล้วถ่ายคลิปนะครับหมัดยับตามอิสระตามกระบวนการคิดนะครับแล้วถ่ายคลิปหนึ่งนาทีแล้วต่อด้วย หมัดยับชกหนึ่ง สองนะครับ อีกหนึ่งนาทีรวมเป็นสองนาทีนะครับต่อเนื่องเลยนะครับหมัดยับก่อนนะครับหมุนวนฉากซ้ายฉากขวาได้เลยนะครับหลังจากนั้นมาออกหนึ่ง สองนะครับเป็นสองนาทีนะครับสิบคะแนน
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจ